เออ อืม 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 ครับ ใครโทรมาลูก เพื่อนเหรอ ฮัลโหล เออ เออเออเพื่อนหนูโทรมาเหรอลูก โอ้ย โอ้ โอ้ ใคร เออ ใครโทรมาหาลูก เออ ใครโทรมาหาลูก
โอ้ โทรหาใครอะลูก
ฮะ โอ้ ไหน ใครโทรมาหาลูกไหนแม่ดูจิ
คุยกับใครอ่ะ
ใครโทรมาหาหนูลูก
ฮัลโหล ไหนใครโทรมาลูก ไหนใครโทรมาครับสายดิใครโทรมามารับสายดิ ใครโทรมาครับอ่ะอ่ะคุยดิคุยดิคุยดิอ่ะ
เอออ่ะ ไหนใครโทรมาลูกไหน
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลครับ ป๊าป๊า
เออป๊าป๊าเนี่ย โอ้ไม่มีใครโทรวางคืนอุ้ยไอหมา อืม น่ะ มีคนโทรมา
ใครโทรมา
เอาฟังใหม่ฟังอีกทีอ่ะใครโทรลูก ฮะ เออเพื่อนหนูโทรมาเหรอลูก โอ้ย โอ้ รู้ดีนะลูกเนาะ